สวัสดีครับ วันนี้กับ LINE Rangers Special Stage นะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 5 มีนาคม แป๊บๆ นั่งตั้งนานไม่เป็นไร สวมไมโครโฟน เอ้ย สวมหูฟังแล้วหูอื้อซะงั้นนะ ครับลุยกันเลยดีกว่า ช่วงนี้ก็พยายามเลขฟอร์มกลับมาอยู่นะ ก็โอเคอยู่ บางด่านที่ทำได้ก็ได้ไง บางด่านที่ยากก็ ช่างมันแล้วกัน ก็ได้แค่เฉียวอะ ก็ไม่รู้จะทำไง <laughs> เต็มที่แล้ว แต่ด่านซังอะ เน้นๆอยู่มันชัดไง ดูตรงดาวอะ มันจะชัด มันจะไม่ค่อยแตกต่าง มันเด่นไง ใช้คำว่าเด่น แต่ที่ด่านอื่นนะมัน โอ้โห โอ้ไม่น่าเอา คนคนนี้เลย เดี๋ยวเอาออกดีกว่า เผื่อมันขึ้นมาเตือน อย่างด่านเนี่ย ถ้าตัวที่อยากได้ไม่ได้อยู่ติดกันในเสร็จเลย มองไม่ทัน อย่า แต่เล็งแบบเงียบๆมันก็รู้สึกจะดีกว่านะ ไม่ต้องมาพะวงพูดไง อะไรอย่างนี้เราก็ต้องบรรยายใช่ไหมว่า เอ้ย เรากำลังจะทำอะไร กำลังจะอะไร พองั้นเราก็กดอย่างเดียว ซึ่งก็จะทำอย่างนั้นอีกแหละ ตาแรกไงก็พูดก่อน เดี๋ยวอีก4ตาผมจะเงียบๆแล้วกัน สลับกันไป โอเคครับ โอเค ตัดภาพไปเลย อีกแล้วอ่ะ เฉียวเงี้ย ชักจะชิน โอ้โห โอ้โห ได้เว้ย แม่สุดยอดวันนี้ จัดมา2ตัวเลย ดวงกำลังมาครับ จัดไปอีก อยู่ที่ความมั่นใจด้วยมั้ง ถ้าคิดว่าจะกดได้มันก็กดได้ อันนี้เราจะมาดูอะไรกันอีกหน่อยนึง ที่เพิ่งรู้ว่ามันมีระบบนี้ คือผลึกนะครับ ดูจำนวนแร่นะครับ เต็มที่ 3480 นะครับ เพิ่งรู้ว่าเวลาเมื่อเราตีผลึก ได้เนี่ย ตีเป็นของเราเนี่ย จำนวนแร่เต็ม ขยายขึ้นไปด้วย เพิ่งรู้ แค่นี้แหละ ถึงว่าบางด่านทำไม ความจุแร่มันไม่เท่ากัน เนี่ยขยายขึ้นไปแล้วพอตีได้อีกอัน โอ้โห ครับแล้วเจอกัน โอ้ เมื่อกี้ติดกันด้วยนะครับ น่าเสียดายเสียสมาธิไปหน่อย ต่อจากนี้ก็คงไม่มีท้ายคลิปนะครับ วันนี้ ก็คงทำเป็นประมาณนี้มากกว่า รู้สึก เครื่องมันจะเหนื่อยๆไปนิดนึง กว่าจะกดเข้าได้ 2 3 4 5 6 เปลี่ยนทีมกดโล่ส่งเพื่อน แช่ไปเลย ดูคลิปของเด็กเซอร์ตัวเทพประยุทธ์ก็ ท่าทางจะสเปซไกลมากเลยครับ ไกลกว่าหนอนอีก น่าเสียดายที่เราไม่ได้ครอบครอง รอกลางเดือนก่อนแล้วกันครับ ถ้าไม่ใช่ตัว limited ก็น่าจะ ได้อยู่ ก็ได้ในสักวันนั่นแหละ โอเค จัดกัน ปึ๊บ สมากุ้งได้ไงวะ โอเคแล้วเจอกันครับ โอ้โหรถเบรกอะ ทำไมโอ้ จบตานี้ที่ผมเล่นตัวที่ผมอยากได้เลยแล้วกัน โอ้โห อยู่ที่ความมั่นใจ <laughs> พอได้ก็ขี่โม้ โอเคครับ เปิดยาวๆเลยกันนะครับ เดี๋ยวช่วงย่อๆเดี๋ยว ท้ายคลิปแล้วกัน เดี๋ยวจัดทีมนิดนึง ไม่มีอะไรให้เก็บเลเวลแล้วล่ะ ได้เลเน่มาเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวค่อยกิน ใส่อะไรไปดี โอเคตัวนี้ ตัวจะเต็มแล้ว250เก็บอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนกด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องส่งตรง Friendship Point ก็ได้ ขอแค่เอาทีมผมไปเล่นน่ะก็พอแล้ว เอาทีมผมไปเล่นก็น่าจะ ผมก็น่าจะได้สัก20แค่นี้ก็พอ ที่เหลือก็ส่งแบบ auto ไปแล้วกันครับ เพื่อนคนไหนส่งมาก็ส่งกลับให้เขาไป เพราะผมก็ไม่แน่ใจว่าส่งให้ใครได้บ้างเหมือนกัน เนี่ยยังไม่หมดมั้งเนี่ย หรือหมดโควต้าแล้วไม่รู้ส่งกลับไม่ได้ มันแตกต่างจากคุกกี้รันตรงคุกกี้รันส่งไปส่งกลับได้ทุก ชั่วโมงหนึ่งครับ แค่60นาทีมันก็รีเซ็ตใหม่แล้ว แต่อันนี้มันต้องรอ24ชั่วโมงครับ ก็เลยลำบากนิดนึง800 840โอ้ สักครู่กันครับพอสไว้ก่อน โอเค น่าจะหมดแล้ว นี่ฮะ หมดโควต้าตั้งแต่เที่ยงเนี่ย ยังไม่เที่ยงเลย หมดโควต้าส่งกลับแล้ว ขออภัยด้วยนะครับ ก็มันโควต้าได้แค่วันละ50คน ก็ดูเพื่อนทั้งหมดสิ แต่คนที่เลเวลเกิน master ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็เรียกใช้งานทุกวันแล้วครับ เรียกใช้งานถึงเลเวลที่ 99 98 นั่นแหละ เดี๋ยวหมดซางนี้ก็สวัสดีเลยแล้วกันนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นแบบ ตัดแต่ช่วง Random มาให้ดู นี่ครับ ไอ้ตัวนี้มันมั่นใจเพราะอย่างที่ว่าแหละครับ ให้สังเกตดาวมัน ตรงตัวละครเนี่ยมันจะแตกต่างกันเยอะ แล้วเวลาเราจ้องมองเราจะตาผ้าครับ จับโฟกัสจับภาพอะไรได้ไม่ทัน แต่ดาวเนี่ยมันเด่น ชัดเจนสุดแล้ว มันก็เลยมีโอกาสได้เยอะ ถึงจะเป็นตัวเดียวก็เถอะที่เราต้องการ กบแดงเนี่ยมั้ง โอเค ก็สวัสดีเลยแล้วกันครับ กลัวลืม 2 3 4 5 6 พูดงงๆนะ ก็ประมาณว่าจบด่านนี้ก็ จะเหลือจะ Random ล้วนๆแล้วครับ เมเทโอได้เหลือเยอะจริง ไม่ค่อยได้ใช้ครับ แต่ถ้าไปเล่น PVP ก็น่าจะใช้นี่นะ Battle Mode แต่อยู่ตรงนี้ไม่ได้ใช้ละ โอเค เจอกัน โอ้ ขอยาวๆกับซังเลยแล้วกันครับ กลัวมันมาตัดไปตัดมาแล้วมันเสียสมาธิ ปึ๊บ โอ้โห เซ็งสุดๆครับ อย่างนี้ถือว่าได้ปะเลยเนี่ย ผมก็เล็งเห็นนะเล็งเจออยู่ แต่มันไม่เป๊ะไง ก็บอกแล้วว่าคร่าวๆ ถ้าผมเปิดได้เป๊ะทุกตาก็ โอ้โห รับจ้างจับแล้วล่ะ น่าจะรายได้ดี มันแค่คร่าวๆเท่านั้น คือจะชอบที่สุดถ้า กบแดงกับไอ้พวกตัวเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆกัน ที่ว่าจะง่ายมากจากคลิปที่แล้วเลย มันไม่ง่ายมากหรอก เรารู้สึกมั่นใจไง ถ้าติดกัน2ตัวเราก็ประมาณได้ หยุดเร็วขึ้นอีกนิด หรือหยุดช้าขึ้นอีกหน่อยก็ได้ โอกาสได้ยังมีอยู่ แต่ถ้ามีแค่ตัวเดียวนี่ก็คือ ต้องเป๊ะๆเท่านั้น ห้ามช้าไปห้ามเร็วไป ถ้ากบแดงอยู่ข้างหน้าเนี่ย แล้วก็หยุดให้เร็วขึ้นได้ หลุดจากกบแดงแล้วก็ยังได้ตัวสางอยู่ โอเคครับ ปึ๊บ โก เศร้ากับชีวิต อะไรกันเดียว รีบล้อมาหน่อยครับ กลัวจ้องไปนานๆแล้วตาจะพร่าก็เลยรีบกด โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดี หลังจากนี้ก็จะเป็นช่วง Random ล้วนๆครับ อีก3ด่าน อีก2ด่านสิ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีกันบ่อยนะ <laughs> โอเคครับ กดให้ดูด้วยถึงด่านนี้แล้วนะ เจอกันในช่วง Random ครับ พูดตรงๆมันก็อยู่ที่ความมั่นใจนะ ก็ใครคิดว่าจะได้ก็ต้องมั่นใจอะ จับจังหวะตัวเองให้ได้สักรอบก่อน แล้ว ต้องรักษาจังหวะนั้นเอาไว้ โอเคครับ แต่ด่านนี้มันสุ่มยากครับ พูดตรงๆเลย อ่ะ พูดเลยแล้วกัน เนี่ย ถ้ามองตรงเนี้ยจะไม่ชัดเลยครับ จับโฟกัสยากมาก จะมองดาวก็ไม่ได้อีก ดาวมาเท่ากันหมด ด่านนี้ก็แนะนำให้ ดับเบิลคลิกไปเลยครับ คร่าวๆมันได้คร่าวๆคร่าวสุดๆเลย เพิ่ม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  ไม่รู้เรื่องเลย แต่ดวงมันมาครับ ดวงมันจะได้ ฟลุกนะครับอันนี้ มองไม่เห็นจริงๆ เปิดเปิดปิดปิดนะครับ จะดูว่าอันนี้มันก็ยากเหมือนกัน เล่นให้ดูบ้างหรือเปล่าผมไม่รู้ด่านนี้ เดี๋ยวก็เล่นแค่3ด่านหลัก อ่ะลืมไปต้องแช่ครับอันนี้ ต้องแช่ตั้งแต่มันอยู่ในฝั่งป้อมเนี่ย ก่อนที่ป้อมจะแตก น่าจะไม่ค่อยเล่นให้ดูเท่าไหร่ ก็ถ้าไม่แช่เนี่ยเราจะได้มาตีป้อมแข่งกันแน่ๆครับ พอตีป้อมแข่งกันป้อมนี้มันโจมตีหมู่นะครับ เราเสียเปรียบสุดๆเลย แช่ไปซะครับจบ โอเคครับ ดับเบิลคลิกแล้วกันด่านนี้ผมไม่มั่นใจเลย ดูซิว่า double click 4ทีจะได้อะไร คลิก โอ้ คือถ้าเปิดได้แต่แบบเนี้ย อ้าวยังไม่หมดละ น่าจะเล็งเองดีกว่า บางทีเราก็เลือกไงจะใช้ดวงหรือฝีมือ เล็งเองมันยังได้ลุ้นไง double click แล้วมันก็อย่างเงี้ย โอเคครับด่านนี้เดี๋ยวดูให้ละเอียดอีกรอบแล้วกัน เปลี่ยนทีมกดโล่ส่งเพื่อน นี่ครับ ผมจะกดน้ำแข็งอันนี้ปล่อยช้าหน่อย เมื่อนี้ฮะกดแกะเต็มแล้วแช่ครับ แกะตัวนี้นะ แกะ6ดาว super master เนี่ย มันก็ต้องมี step ของเราอะ อย่างเงี้ยถ้ามันตีมาได้เกินครึ่งอะ ผมก็จะเล็งรอจังหวะกดน้ำแข็งไปเลย ก็จะเป็น step ที่ตายตัวครับ ก็ทำให้เราเล่นได้สะดวกขึ้น แต่หลังๆก็มาเล็งที่น้องแกะนะครับ เวลาผมกดเริ่มผมก็กด1 2 3 4 แล้วหลังจากนั้นตัวไหนเต็มก็จะเริ่มกดครับ ไล่ทีละตัว แต่ตอนนั้นก็น้ำแข็งเต็มแล้วกด เอ้ย น้องแกะเต็มแล้วกดน้ำแข็ง จับจังหวะนี้ได้ก็โอเค สะดวกขึ้นเลย อ่ะ เล็งเลยกันนะ พลึบพลึบพลึบโอ้ยอยู่ดีอะ หมดโควต้าแล้วมั้งได้ไปกี่ตัวแล้ว ซังนี่ก็ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยมีของ EVO ด้วยล่ะ เนี่ยซังไปแล้ว ของดีอะซังรู้สึกว่าจะได้บ่อยจริงๆ อย่างเมื่อวานนั่นแหละที่ได้เยอะ โคตรดีใจเลยล่ะ แต่วันนี้ได้แค่เฉียวครับ พูดคำว่าเฉียวแล้วหมดแรง ด่านนี้ก็เหมือนกัน ดาวเหมือนกันล้วนเลย จะเล็งตัวนี้ก็ ยากอยู่ดี เพื่อความสบายใจก็ดับพันคลิปไปก็ได้ครับ จะได้ไม่รู้สึกผิดหวัง หรือจะกดสุ่มเอาก็ได้ แล้วแต่ชอบเลยครับ เจอกันช่วง Random ครับ ช่วง Random นี่ก็ขอเล็งแล้วกัน เพื่อความเพลิดเพลินครับ ไม่ได้มีอะไรมาก นี่จะห่างกันนิดหน่อยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้รู้สึก ปุ๊บแล้วก็ฉลับออกมาเฉยเลย ไปสโลว์ดูกัน <laughs> ดูกันเอาเองแล้วกันครับ บางทีก็เล็งไม่ค่อยออกหรอกครับ ว่าจะกบแดง หรือแม่มดดี ก็ไม่แน่ใจว่าสายตาเราจับภาพอะไรได้ก่อนกัน แต่ที่จริงมันก็จะเป็นกบแดงแล้วนะ แต่อีกตัวมันก็เด่นไง ปึ๊บ ชีวิต อ่ะครับ ปิดท้ายด้วยเต็มเต็มฉากเลยแล้วกัน 1 2 3 ด่านนี้ลุยเลยครับ รีบตีผลึก แล้วค่อยเปลี่ยนทีมก็ได้ครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเผลอไปกดเพิ่มผลึกก่อนตลอดเลย แต่นี่น่าจะใช้ไอเทมโล่มั้งครับ หรือจะไม่ใช้ก็ได้ ท่าน เหนือกว่าอยู่แล้วอะ แต่ทัพต้องมาเร็วตีป้อมไว้นี่ก่อนที่เขาจะตีได้ มันจะง่ายขึ้นเยอะเลย แต่กดโล่ไปทีนึงก็จบครับ รวมถึงเมเทโอก็ได้ เหลือเยอะนี่ โอเคครับ เล็งกบแดงแล้วกันด่านนี้ แม่มดเบื่อแล้ว สักวันนึงมันคงเต็มไปกับแม่มด พลึบพลึบพลึบ โอเค ได้ก็ดีครับ ก็วันนี้ก็จบไปด้วยน้องคาร่าแล้วกัน ขอให้สมกันให้สนุกนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอด้วย ตาจะได้ไม่บวม สวัสดีครับ